สวัสดีค่ะ พบกันนะคะในห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูบุ๋มจะนำเสนอเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งองค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะก็จะมีด้วยกันนะคะ 5 องค์ประกอบก็คือ 1 นะคะ เรื่องของฮาร์ดแวร์นะคะ 2 เรื่องของซอฟต์แวร์ 3 เรื่องของบุคลากรนะคะ 4 เรื่องของข้อมูลและสารสนเทศนะคะ แล้วก็ 5 เรื่องของกระบวนการหรือขั้นตอนวิธีนะคะ ฮาร์ดแวร์นะคะคืออะไรนะคะฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์เนี่ยนะคะที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะมีลักษณะเป็นโครงร่างสามารถมองเห็นได้ด้วยตานะคะแล้วก็สัมผัสได้นะคะเป็นรูปธรรมเนาะเช่นจอภาพคีย์บอร์ดเครื่องพิมพ์เมาส์นะคะ สามารถแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆนะคะตามลักษณะการใช้งานได้ 5 หน่วยนะคะดังนี้เนาะ หน่วยแรกนะคะก็คือหน่วยรับข้อมูลนะคะหรือ Input Unit นะคะในหน่วยนี้ก็จะทำหน้าที่ในการป้อนข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะอุปกรณ์ทำหน้าที่ในการป้อนข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะได้แก่ แป้นพิมพ์นะคะสำหรับพิมพ์ตัวอักษรนะคะและอักขระต่างๆนะคะเมาส์สำหรับการคลิกสั่งงานโปรแกรม สแกนเนอร์หรือว่าเครื่องสแกนรูปภาพเนี่ยนะคะก็สำหรับการสแกนรูปภาพนะคะให้เป็นไฟล์รูปภาพเนี่ยเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์จอยสติ๊กที่เราเล่นเกมกันนะคะก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ในหน่วยรับข้อมูลนะคะไมโครโฟนสำหรับพูดอัดเสียงนะคะกล้องดิจิตอลนะคะสำหรับการถ่ายภาพแล้วก็นำเข้าภาพเนี่ยนะคะไปเก็บไว้ในดิสก์ของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะสิ่งเหล่านี้นะคะก็คือเป็นอุปกรณ์ในหน่วยรับข้อมูลนะคะรับข้อมูลเพื่อไปใช้นะคะในงานต่อๆไป หน่วยต่อมานะคะหน่วยที่2นะคะก็คือหน่วยประมวลผลกลางนะคะ หรือที่เราเรียกว่า CPU นะคะ Central Processing Unit นะคะหรือ ที่เราอะนะคะเราจะมักเข้าใจผิดนะคะอันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงคือเราจะมักเข้าใจผิดว่าตู้สี่เหลี่ยมๆที่วางข้างๆจอคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะคือ CPU อันนั้นไม่ใช่นะลูกนะอันนั้นก็คือเคสเนาะอันนี้ นักเรียนพอจะมองนึกภาพออกเนาะตู้สี่เหลี่ยมๆข้างๆจอคอมพิวเตอร์นะคะอันนี้เราจะเรียกว่าเคสนะคะก็คือสำหรับการใส่อุปกรณ์รวมทุกอย่างนะคะไว้ในนี้เลยนะคะเราจะไม่เรียกว่า CPU นะเราเรียกว่าเคสนะคะส่วน CPU ก็คืออุปกรณ์นะคะหรือเราจะเรียกอีกอย่างว่าไมโครโปรเซสเซอร์ก็ได้นะคะมีหน้าที่ในการนำข้อมูลนะคะที่รับเข้ามาเนี่ยนะคะเอามาประมวลผลนะคะประมวลในลักษณะของการคำนวณและเปรียบเทียบนะคะโดยจะทำงานตามจังหวะเวลาที่แน่นอน นะคะ เราเรียกว่าสัญญาณ clock นะคะ เมื่อมีการเคาะจังหวะ 1 ครั้งก็จะเกิดกิจกรรม 1 ครั้งนะคะ เราเรียกหน่วยที่ใช้ในการวัดความเร็วของ CPU นี้ว่านะคะ Hertz ซึ่งหมายถึงนะคะการทำงานได้กี่ครั้งใน 1 วินาทีนั่นเองนะคะ ส่วนกรณีที่สัญญาณ clock เนี่ยนะคะเร็วก็จะทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะเครื่องนั้นเนี่ยมีความเร็วสูงตามไปด้วย CPU ทำงานเร็วมากนะคะ ราคาก็จะแพงมากขึ้นไปด้วยนะคะ เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ ถ้าเราต้องการเลือกซื้อนะคะ เราจะซื้อยังไงนะคะ เราจะซื้อให้เหมาะสมกับงานที่เรานำไปใช้ค่ะ เช่น เราต้องการนำไปใช้ในเรื่องของการทำกราฟิกนะคะ ก็จะมีเรื่องของการประมวลผลนะคะ ต้องใช้การประมวลผลจำนวนมากนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องนะคะที่มีการประมวลผลความเร็วสูงนะคะ ส่วนถ้าเราบอกว่าเอาเครื่องนี้นะคะไปทำรายงานทั่วไปนะคะ ก็ใช้เครื่องที่มีความเร็วสัก 100 เมกะเฮิรตซ์ก็เพียงพอแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ต่อมานะคะในหน่วยที่ 3 นะคะ เราเรียกว่า Memory Unit นะคะ มีหน้าที่ในการจำข้อมูลนะคะ ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะมีอยู่ 2 ชนิดนะคะ อันแรกก็คือหน่วยความจำถาวร หรือเราเรียกว่า ROM นะคะ ย่อมาจาก Read Only Memory นะคะ เป็นหน่วยความจำที่สามารถนะคะจำข้อมูลได้ตลอดเวลานะคะจำณตอนไหน จำณตอนที่สมมุติว่า เราจะเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็กดสวิตช์ปุ๊บ เปิดขึ้นมานะคะ หน่วยความจำนี้แหละค่ะ ก็จะเรียกนะคะ ระบบปฏิบัติการนะคะ ขึ้นมาทำงานเนาะ อันนี้ก็คือจำแบบถาวรนะคะ ส่วนหน่วยความจำอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่าหน่วยความจำชั่วคราวนะคะ เรียกว่า RAM นะคะ ก็คือ Random Access Memory นะคะ หน่วยความจำประเภทนี้นะคะ จะจำข้อมูลได้เฉพาะช่วงที่มีการเปิดไฟเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้น หมายความว่าเครื่องคอมพิวเตอร์กำลังณขณะที่ทำงานอยู่นะคะ หน่วยความจำชั่วคราวนี้นะคะ ถือว่าเป็นหน่วยความจำหลักภายในเครื่อง เราจะเรียกกันทั่วๆไปว่า RAM เราสามารถซื้อมาติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ หรือโดยทั่วไปเราเรียกว่าหน่วยความจำ RAM นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มี RAM ที่หลากหลายประเภทนะคะ ให้เราได้เลือกซื้อนะคะ ต่อไปนะคะ หน่วยที่ 4 ก็คือหน่วยเก็บข้อมูลสำรองนะคะ หรือเราจะเรียกว่า secondary นะคะ storage ในหน่วยนี้นะคะก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลไว้ใช้ในโอกาสต่อไปนะคะ เนื่องจากความจำ RAM เนี่ยนะคะ เก็บหรือว่าจำข้อมูลได้เฉพาะที่มีการเปิดไฟเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะ ถ้าต้องการเก็บข้อมูลไว้ใช้ในโอกาสต่อไปเนี่ยนะคะ เราจะต้องบันทึกข้อมูลนะคะ ลงในหน่วยความจำสำรอง ซึ่งในหน่วยความจำสำรองเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด แต่นิยมใช้ทั่วไปก็คือ ฮาร์ดดิสก์นะคะ หรือ ดิสก์ไดรฟ์นะคะ CD-ROM DVD-ROM Thumb Drive Flash Drive USB อะไรเนี่ยนะคะ ก็ คือสิ่งเดียวกันเนาะ Thumb Drive ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึง Thumb Drive USB Flash Drive นะคะ ก็คือ อุปกรณ์เก็บข้อมูลที่ตัวจิ๋วๆเล็กๆนะคะ ใช้พอร์ต USB นะคะ ที่เป็น 2.0 กับ 3.0 เนาะ ก็คือสิ่งเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเราเรียกชื่อต่างกันเพราะว่าขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะคะ อันนี้นะคะเป็นหน่วยเก็บข้อมูลสำรอง ต่อไปนะคะหน่วยสุดท้ายแล้วหน่วยที่ 5 นะคะ ก็คือหน่วยแสดงผลนะคะ หรือที่เราเรียกว่า output unit นะคะ มีหน้าที่ในการแสดงผลข้อมูลนะคะ ที่ผ่านการประมวลผลในรูปแบบของข้อความ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว เสียงนะคะ โดยอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการแสดงผลได้แก่จอภาพนะคะสำหรับการแสดงตัวอักษรและรูปภาพ เครื่องพิมพ์นะคะ หรือปรินเตอร์นะคะสำหรับพิมพ์ข้อมูลที่อยู่ในเครื่องนะคะ ออกทางกระดาษพิมพ์นะคะลำโพงนะคะ หรือว่าหูฟังนะคะ ก็ แสดงเสียงเพลงแล้วก็เสียงพูดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะขององค์ประกอบคอมพิวเตอร์นะคะ ในหมวดหมู่ของฮาร์ดแวร์ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้เนาะนะคะ ขอบคุณสำหรับ